เดินหน้าสู่เส้นทางนางงามแบบเต็มตัวสำหรับแจสซี่ กิระนา จัสมิน ชูเทอร์ ซึ่งในปีนี้เจ้าตัวเลือกเข้าร่วมประกวดเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม หลังได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่ง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand แม่ฮ่องสอน สองพันยี่สิบสาม บันเทิงไทยรัฐออนไลน์นำประวัติของ แจสซี่ กิระนา สาวสวยมากความสามารถที่โลดแล่นในเส้นทางวงการบันเทิงมานานหลายปีมาฝากกัน แจสซี่ กิระนาเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานครเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรมีความสามารถหลายด้านทั้งเต้นบัลเล่ต์แจ๊สฮิปฮอปร้องเพลงว่ายน้ำ และเคยเป็นนักกีฬารักบี้ของโรงเรียนด้านการศึกษาจบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบางกอกพัฒนา จบปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดค้นหานางแบบในรายการดัง The Face Thailand ซีซั่นสอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีคริสหอวังเป็น mentor ซึ่งในเวลานั้นแจสซี่อายุเพียง สิบหก ปีโดยถูกคัดออกในตอนที่ สิบ ได้ลำดับที่ แปด ของการประกวดในรายการ ก่อนจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งในรายการ The Face Thailand ซีซั่นสี่ All Star ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเจ้าตัวถูกคัดออกในตอนที่ ห้า ได้ลำดับที่ สิบหก ของการประกวด ซึ่งหลังจากการประกวด แจสซี่เข้าวงการบันเทิงแบบเต็มตัวมีทั้งผลงานถ่ายแบบเดินแบบรวมไปถึงผลงานละครเรื่อง ธิดาซาตาน ทางช่อง พี พี ที วี โดยรับบทเป็นเพลิงพิษ และล่าสุดแจสซี่กลับมาบนเวทีประกวดอีกครั้ง แต่เป็นการประกวดสายนางงามกับเวทีการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเจ้าตัวเข้าประกวดในนาม เอ็ม ยู ที แม่ฮ่องสอน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสว่าแจสซี่จะเข้าประกวด และเมื่อลงประกวดก็เป็นกระแสฮือฮาในแวดวงนางงามอย่างมาก ด้านชีวิตส่วนตัวแจสซี่เคยมีข่าวคบหาดูใจกับเจ้าขุนจักรพรรดิลูกชายคนกลางของเจเจตรินและปิ่น เกตมณี ซึ่งตอนนั้นแจสซี่อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนเจ้าขุนอายุ สิบห้า ปีก่อนจะเลิกรากันไปหลังคบกันหนึ่งปี